สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 2 นะคะ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับครูพาในชั่วโมงออนไลน์ครั้งที่ 14 แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของดนตรีเกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์มือนะคะ สัญลักษณ์มือที่ใช้แทนเสียงเขาเรียกว่าการอ่านโน้ตในสัญลักษณ์มือแบบ hand sign เนาะก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัญลักษณ์มือแบบ hand sign เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับว่าโน้ตในดนตรีของเรามีทั้งหมดกี่เสียงกันก่อนนะคะ โน้ตในดนตรีมีอยู่ทั้งหมด 7 เสียงนะคะ เดี๋ยวตามมาดูว่ามีเสียงอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับโน้ตในดนตรีของเรานะคะ มีอยู่ทั้งหมด 7 เสียงนะคะ เสียงแรกเลยคือเสียงโดนะคะ โดคือสีแดงเสียงที่ 2 เร เสียงที่ 3 มี เสียงที่ 4 ค่ะ ฟา เสียงที่ 5 โซ เสียงที่ 6 แทแดงลาค่ะ แล้วก็เสียงสุดท้ายคือเสียงทีนะคะ เสียงทีนะคะ เด็กๆจำโน้ตให้ครบทุกตัวนะว่าโน้ตในดนตรีของเรามีอยู่ทั้งหมด 7 เสียง โดเรมีฟาโซลาทีโด แต่สัปดาห์นี้นะคะครูพาจะให้เด็กๆมาฝึกในเรื่องของสัญลักษณ์มือแบบ hand sign แทนเสียงดนตรีเขาทำกันยังไง เดี๋ยวเราลองมาฝึกพร้อมกันเลยนะคะ เสียงโดให้เด็กทำตามนะคะ โดครูพาจะให้เป็นก้อนหินทำตามด้วยนะคะ เสียงโดโด ต่อไป เร เหมือนหลังคาบ้านนะคะจำให้ได้นะเร ต่อไปมีเหมือนสะพานเลยมี ต่อไปค่ะ ฟา เอานิ้วโป้งลงไปค่ะ ฟา แล้วก็โซเป็นกำแพงนะคะ เก็บเสาด้วยนะ ไม่เอาเสาขึ้นมาแบบนี้นะ เก็บเสาลงไปโซ ให้เด็กไปฝึกจำแค่ 5 เสียงก่อนนะคะ คือเสียง โด แล้วก็เร มี ฟา แล้วก็โซ โอเคนะคะ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอมาอวดครูพาด้วยนะ โดเรมีฟาโซทำสัญลักษณ์มือแบบ hand sign มาอวดด้วยนะคะการบ้านอีกหนึ่งชิ้นนะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะยังฝึกเพลงเต่านะคะ มาอวดครูพาเหมือนเดิมนะคะ เพลงเต่าเนาะ เพลงเต่าเนี่ยเราจะเล่นมา 2 รอบนะคะ สัปดาห์ที่แล้วครูพาได้ตรวจของนักเรียนบางคนแล้วเนาะ แต่บางคนยังไม่ได้ส่งครูพาก็ยังไม่ได้ตรวจเนาะ สัปดาห์นี้เดี๋ยวเราไปตามไปฝึกเพลงเต่าไปพร้อมกับครูพาทั้ง2มือเลยนะคะ มาฝึกพร้อมกันค่ะสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล 2 นะคะ สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการฝึกเล่น 2 มือนะคะ เพลงพี่เต่านะคะ เราจะวางมือเนาะ ก่อนที่จะเริ่มวางมือเราต้องมารู้จักตำแหน่งนิ้วมือกันก่อนนะคะ finger one finger two finger three finger 4 แล้วก็ finger 5 นะคะให้เด็กลองฝึกวางมือเนาะฝั่งมือซ้ายเราจะวางนิ้วนางนะคะ 1 2 3 4 finger 4 นั่นเองนะคะ วางลงไปที่ two black key แล้วฝั่งนี้นะคะมือขวาเราจะวาง finger 2 หรือ French fry ลงไปกลางหูพี่กระต่ายนะคะ แล้วก็แปลงร่างเนาะเราจะมาฝึกเล่นเพลงพี่เต่า 2 รอบนะคะ เดี๋ยวฝึกไปพร้อมกันเลยนะคะ
เต่าเดินไป เต่าเดินมา เต่าเดินช้า เดินไม่ไว เต่าเดินไป เต่าเดินมา เต่าเดินช้า ช้าจริงๆ
สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล 2 นะคะ สัปดาห์นี้เราก็ได้ฝึกในเรื่องของสัญลักษณ์มือ การอ่านโน้ตแบบ hand sign นะคะ เสียงโด เร มี ฟา และก็โซนะคะ แล้วก็งานที่ 2 นะ ในเรื่องของเพลงเต่านะคะ เราฝึก 2 มือเนาะ เล่นมา 2 รอบ เด็กๆอย่าลืมอัดเป็นคลิปวิดีโอมาอวดคุณครูพาด้วยนะคะ